ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นช่วงนี้อยากให้ท่านดูคลิปคลิปหนึ่งที่มีคนเข้าไปดูโอ้โหเป็นจำนวนมาก
ครับ
แล้วก็ชื่นชมในไหวพริบของบัณฑิตท่านนี้นะฮะ คนที่โพสต์คลิปนี้อยู่ใน TikTok นะฮะชื่อคุณตะวันสองห้าแปดเจ็ด underscore ยี่สิบห้า เออโพสต์เอาไว้นะครับว่า เมื่ออาจารย์บอกบัณฑิตทุกคนก่อนขึ้นเวทีว่าให้ช่วยกันหาทางเอารองเท้าที่เพื่อนบัณฑิตทำพลาดหลุดออกมา แต่ไม่มีใครกล้าเอาออกผ่านไปน่าจะถึงร้อยคนได้ ขอบคุณบัณฑิตคนก่อนหน้าสติดีมากจริงๆรับปริญญารามคำแหง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูคลิปคลิปนี้นะฮะ
สุริยันอ่อนพิมพ์ สุริพรคำเสน สุริโพพฤกษ์พหล สุริรัตน์อาสาวุธ สุวนันท์แป้นขาว สุวรรณีทรเจริญ สุริยันอ่อนพิมพ์ สุริพรคำเสน
ไว้ไว้
สุริโพพฤกษ์พหล
แล้วท่านที่ไป
สุริรัตน์อาสาวุธ
รับพระราชทานปริญญาบัตรนั้น
สุวนันท์แป้นขาว
ถอนสายบัวแล้วก็ปุ๊บ
สุวรรณีจงถนอมเกียรติ
หยิบรองเท้าคู่นั้นออกไป
สุวิชาสาพรเจริญ
ข้างนั้นออกไปเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะ
สุริยันอ่อนพิมพ์
ปุ๊บ
สุริพรคำเสน สุริโพพฤกษ์พหล สุริรัตน์อาสาวุธ สุวนันท์แป้นขาว
นี่นะ
สุวรรณีทรเจริญ
ใช้อาศัยจังหวะตอนที่ถอนสายบัว
สุริยันอ่อนพิมพ์
หยิบ
สุริพรคำเสน
นี่ นะฮะ
สุริโพพฤกษ์
แต่ว่า
ไม่สะดุดเลยนะฮะ
พหล สุริรัตน์อาสาวุธ
ใช่
ไม่สะดุดเลย
สุวนันท์แป้นขาว
ไม่สะดุดเลย ดูแบบ
สุวรรณีจงถนอมเกียรติ
เนียนมาก
สุวิชาสาพรเจริญ
นี่นะฮะ
สุริยันอ่อนพิมพ์
ก็คลิปนี้เนี่ยหลายคนก็ให้ความให้การชื่นชมในไหวพริบของบัณฑิตท่านนี้ นะฮะทั้งทั้งที่เอ่อตามที่คุณพี่คนนี้เขาโพสต์ไว้บอกว่าโอ้โหผ่านไปเป็นร้อยคนได้มั้ง แล้วแต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะหาจังหวะหยิบไม่ได้ ก็น่าจะเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยถ้าหากว่าก้มลงไปหยิบด้วยการถอนสายบัวแล้วหยิบปุ๊บเนี่ยก็น่าจะง่ายที่สุดนะนะ
ครับ
ถ้าให้ผู้ชายทำเนี่ยคงจะลำบาก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่จะดูมีอาการนะฮะว่าก้มลงไปหยิบ
จะดูมีอาการ ใช่ หลายคนชื่นชมนะฮะบอกบางคนถึงขนาดบอกว่าโอ้โห คลิปนี้มันจะเป็นตำนาน
เพราะว่าผ่านไปหลายคนไงไม่มีใครไม่มีใครแก้ปัญหาได้
หายไปไหน ใช่
รองเท้าก็ยังอยู่นะฮะ
ใช่
แต่ว่าพอบัณฑิตท่านนี้นะฮะหยิบไปแล้วก็ไม่ไม่ไม่สะดุด
อืมอืม
ไม่เสียขบวนนะฮะ ก็เลยได้รับความชื่นชมนะครับนี่เป็นคลิปดูเหมือนธรรมดาธรรมดานะ
ใช่
แต่ก็คนดูกันเยอะมากฮะ
เออ
ท่านผู้ชมฮะก็มีข่าวคราวมาแจ้งให้ทราบนะสำหรับใครที่เคยไปห้างบางลำพูนะฮะ ห้างบางลำพูก็แน่นอนอยู่ตรงบางลำพูถนนไกรศรีนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับที่จอดรถกทมนะครับเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการรื้อถอนอาคารนะครับโดยห้างสรรพสินค้าบางลำพู ได้รับอนุญาตนะครับเปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะฮะ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับกำลังจะสี่สิบปีแล้วฮะ เจ้าของคือบริษัทบางลำพูสรรพสินค้าจำกัดเป็นห้างเก่าแก่ในย่านนี้เลยนะครับ เป็นอาคารสามชั้นพร้อมดาดฟ้าต่อมามีการดัดแปลงต่อเติมอาคารผิดไปจากแบบแปลนที่ได้รับอนุญาตโดยการก่อสร้างเป็นอาคารสูงสิบเอ็ดชั้นทำให้มีการฟ้องร้องให้รื้อถอนจนเป็นคดีโด่งดังในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ศาลก็มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้บริษัทบางลำพูสรรพสินค้ารื้อถอนส่วนที่ต่อเติมนะฮะรื้อถอนส่วนที่ต่อเติมก็งานใหญ่แล้วฮะ ตอนที่เป็นห้างเนี่ยสามชั้นต่อเติมไปอีกแปด คิดดูสิฮะ
ต่อแปดเลยเหรอ
ต่อแปดฮะ
โอ้โห
ไม่เหลือฮะ และพอผิดคำสั่งศาลศาลสั่งว่าผิดปุ๊บรื้อเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูจะรื้อแม้สิบเอ็ดชั้นเนี่ย ก็จบเลยอวสานเลย
อืม
นะครับอวสานเลยนะครับ นี่ ซึ่งตอนนั้นบริษัทก็แจ้งความประสงค์จะทำการรื้อถอนเองแต่ดำเนินการได้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับและก็ประวิงเวลาเรื่อยมากทมจึงได้เข้ารื้อถอนส่วนที่เหลือเองครับ บัดนี้ก็กลายเป็นตำนานแล้วนะฮะไม่มีแล้วฮะ ไม่มีห้างบางลำพูแล้วนะครับรื้อถอนนะครับต่อไปจะเป็น เอ่อ อะไรก็แล้วแต่นะฮะ นี่ครับ อีกข่าวหนึ่งจากต่างประเทศท่านผู้ชมฮะ เป็นข่าวในอดีตเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ละครชุดมังกรหยกในอดีต
อืม
นะครับจะรู้จักตัวละครที่ชื่ออึ้งเอียะสื่อ
อิงเอือซือ
อึ้งเอียะสื่อนะครับ
อืม
อึ้งเอียะสื่อก็มีรายงานข่าวมาจากฮ่องกงครับว่าพนักงานโรงแรม บนถนนนาธานสิบเก้านะครับอยู่ตรงนั้นเขาเรียกจิมซาจุยนะครับพบชายคนหนึ่งหมดสติอยู่ในห้องพัก ตำรวจไปถึงพบว่าเขาเสียชีวิตแล้วนะครับผู้ชายคนนี้ก็คือเจิงเจียงฮะ ดาราชื่อดังที่รับบทอึ้งเอียะซือในมังกรหยกนะฮะ เดี๋ยวจะดูชัดๆนะฮะ หลังจากมีการชันสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการนะครับข่าวบอกว่าเขามาพักที่โรงแรมแห่งนี้เพื่อเป็นการกักตัวหลังเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์นะฮะคนนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะ อึ้งเอียะซือนะฮะ พื้นเพเป็นคนเซี่ยงไฮ้ครับ แล้วก็มาย้ายมาศึกษาต่อที่ฮ่องกง
อืม
นะครับ จบการศึกษาสถาปัตยกรรมนะครับ จากจากอเมริกานะฮะ เมื่อเรียนจบเดินทางกลับมามีโอกาสนะครับเป็นสถาปัตยกรรมอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีน้องสาวเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็เลยทำให้เขาเข้าสู่วงการได้นะครับตั้งแต่ยุคหนังขาวดำหนังกังฟูนะฮะแล้วก็มาเล่นหนังหวงเฟยหงนะครับแล้วก็ร่วมงานกับดาราดังหลายคนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มารับบท เอ่อเป็นสีสันของละครชุดที่คนดูจำได้คนนี้ฮะท่านผู้ชมฮะคนขวามือนะฮะ
อืมอืม
คนขวามือจะคุ้นหน้า
ใช่
นะฮะ
อ๋อ
รับบทอึ้งเอียะสื่อนะฮะ ในหนังชุดมังกรหยกของ ที วี บี นะครับ เสียชีวิตแล้วนะฮะ
มังกรหยกนี่นานมากเลยนะ
ใช่
นานมากเลยฮะ
โอ้โหนะฮะ เขาดังจากเรื่องนี้แต่เขาก็ยังรับบทบาทเล่น ซีรีส์มาอีกหลายตอนหลายเรื่อง
อืมอืมอืม
นะฮะ ทั้งแบบหนังสมัยใหม่ทั้งหนังกำลังภายในนะฮะ
ครับ ท่านผู้ชมครับมีเรื่อง